ทันยศ มันก็แท็กได้อยู่ได้ล่ะ สวัสดีค่ะ สองร้อย สวัสดีพี่กุ้งค่ะ เช้ามากตีสี่ สวัสดีสามร้อยค่ะ แม่คือตื่นแต่เช้าแท้แม่ แม่มดแดงนะคะ เขากากับเบิ้งแกงง่วงค่ะบ่ได้ไลฟ์สดมื้อนี้ว่าสิไลฟ์แต่ว่าอันสัญญาณมันบ่ได้เบิ่งบ่ได้คนเยอะมาก ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงจากพี่ธนาพรนะคะ ไปเบิ่งของหัวตะกราบอ๋อบ่ทันได้เตยละคนหลายแฮงวันนี้แสดงที่อุดรค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป บนเวทีด้วย คิดถึงออน อยากไปหาอยู่บ้านดุงแมันบ่โอ้ยเสียดายบ่ได้พอกันนักเทื่อปีระพงษ์น้องเบนนะคะ ศิลปินภูไทยที่ผ่านมาขอน้ำตาฝากไว้ ขอบคุณพี่นกค่ะ ดาวหนึ่งร้อยดวง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุดรค่ะ อุดร วันนี้หยุด พักหนึ่งวัน ก็ไม่รู้จะได้พักหรือเปล่า เดี๋ยวก็เต้ยลาแล้วค่ะ ดีขึ้นหลายแต่ว่ายังบ่ทันได้แบบเต็มร้อย มันหยุดเทละมือแหมมันนอนยาก Morning ค่ะ แม่นก ขอบคุณดาวสองร้อยดวงจากหยาด้วยนะคะ เออ แมนแมนคนตีกัน สวัสดีพี่วิทย์ค่ะ โอ้น้องสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา เลิกแจ้งจ้าเลิกแจ้ง สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ต้นอ้อ กำลังกำลังเสียดำลา น้องก็มีผัวนอนอยู่สอนแต่เฮานั้นฮักกัน โอเคเนอละเฮาโหกันเด้อ ดีขึ้นอยู่ค่ะแม่ ดีขึ้นอยู่ มันบ่พอฝุ่นน่ะแอนว่า สวัสดีค่ะ ติดตามเพื่อทุกงานขอบคุณมากๆเลยค่ะ ติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ สู้ๆ พี่เพิ่งส่งแม่กลับจากตอนเช้าเมื่อไหร่จะได้เจอ สวัสดีพี่ดา ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ดาด้วย ส่งมาให้น้อง สวัสดีค่ะ เต้ยลาแล้วทุกคน
บัตรพระอำนาจทายาททรยศ ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์
ไม่มีค่ะเขาเก็บกล้องแล้ว
พี่น้องชาวบ้านเหลื่อมพี่น้องชาวอุดร
ต้องเข้าใจว่าแบบ
ที่ให้กำลังใจกับทีมีงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้าย
สัญญามันบ่ม มันก็ยาก
ขอบคุณสำหรับคณะกรรมการท่านเจ้าภาพที่มอบความไว้วางใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโอกาสมาเป็นมหรสพเป็นดอกไม้ประดับงาน ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสุขผู้สุขคน โชคดีมีชัย ขอบคุณสำหรับคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลความสงบวันนี้คณะกรรมการของบ้านสะพานเมือง ที่ให้เกียรติ
มือแรงอันแอนหยุด
กับทีมงานและก็ดูแล ความปลอดภัยให้กับพี่กับน้องแฟนเพลงกันนะครับจากนี้ทีมงานเฮ้ากสิ
แต่ว่ามีลำซิ่งมากจิรพันธ์อยู่โกสุม
ให้พี่น้องในมวลยกสุดท้ายในช่วงเตยล่าเนาะ
ไม่เหลือ
กสิมอบให้ทางผู้นำทีมงานคุณพรพิรดีทักทายกับพี่น้องแป๊บหนึ่งจะมาฟังนางเอกลำเผาตะวันเปิดลำล่าจากพี่กับน้องกันเชิญครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮา
อุดรค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะคะมื้อนี้เป็นประเพณี
รักเสมอ ขอบคุณค่ะ
บุญประจำปีของพี่น้องบ้านเหลื่อม ดีใจหลายนะคะที่ได้มีเกียรติให้
อยากนอนแล้วตอนนี้ <laughs> ง่วงนอน
รับงานขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขอบคุณพี่น้องทุกบ้านนะคะขอบคุณหลายๆที่ไว้วางใจลูกหลานสาวน้อยเพชรแพงมื้อนี้ได้มาพาพี่พน้องไปกินให้แซวมาเป็นดอกไม้ประดับงานของพี่ของน้อง
สวัสดีค่ะติดตามตลอดเลยขอบคุณค่ะ
ม่วนจนตลอดสอดแจ้งเหตุการณ์นิดๆหน่อยๆนะคะให้อภัยกันพี่น้องเฮาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลจนตลอดสอดแจ้งตอนนี้ยังไม่ได้กลับเด้พี่น้องเฮาเนาะอำลาพาจากพี่น้องเอ่อหลังจากนี้มื้ออื่นเฮาก็สิทำการแสดงอยู่ทางบ้านฝางนะคะ
ขอบคุณพี่ ทันชนกนะคะดาวห้าสิบดวงนะคะ สวัสดีแม่น้องปาย
เดี๋ยวหัวหน้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่เก็บโทรศัพท์มือถือ
ไม่ใช่ ค่ะ
iPhone เจ็ด
คนหลายแห้งมันนี่หลายแบบ
เจ็ดพัดนะครับ iPhone
หลายแบบหลาย
iPhone เจ็ดพัดสีทองนะ ถ้าท่านใดเก็บได้ขอความกรุณาส่งคืนด้วยนะครับส่งยื่นด้านหน้าเวทีหมอลำหรือส่งด้านหลังเวทีหมอลำก็ได้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง
มาพี่ดา
นะครับท่านใดที่เก็บได้
มีแบ่งไปนอนหนูจะตื่น
iPhone เจ็ดพัดสีทองเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่
เคลื่อนลำเปล่าบ่ได้บ่ บ่ได้ลองอีกแล้วล่ะเพราะว่า
จะนำส่งนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยเอาฟังหมอลำหมอลำท่านหัวหน้าไปคุยต่อครับ
มัน มันอยู่ในสคริปต์เตยแล้วมันบ่มีค่ะ ต้องทำใจพี่น้องแบบ
ค่ะเป็นการลำลาจากนางเอกสาวของเฮาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เวลาพี่น้องมามามาฟังลำแบบเนี้ยคือมันจะตามสคริปต์มันจะ
ลำเอาตาท่วง อำลาพี่น้องเฮาอาจารย์ดนตรีเพิ่นได้ขออนุญาตร้องพาแป๊บหนึ่งค่ะ
มันไม่สามารถขอได้นะคะ ขอแล้วร้องอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้เลย เพราะว่ามันตามสคริปต์ไว้ น่าจะใช่ สวัสดีค่ะ ขอกำลังใจหน่อยวันนี้ไปสอบสู้ๆนะ ขอให้ ตั้งใจแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุด ยังไม่ได้นอน ไม่ได้มีเวลานอนค่ะ แต่ว่าฉันคือหาวอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตีกันอยู่ แต่ว่าก็ คนก็บ่หนี เอฟ ซี ปาจีนง่วงมาก มันเหมือนกับ กำลังดาวลงละกำลังแบบสิเตยล่าก็เลยอยากนอน ไม่ได้ไลฟ์สดเลยพี่ เพราะว่าเสียงก็เพิ่งดีขึ้นแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ก็ เสียงบอกกับบอมี่อ่ะ พี่ปุ๋ยเอามะม่วงไปฝากที่บ้านแพงไม่เจอ อ๋อ หนูไม่ได้อยู่บ้านแพงค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ติดตามจากอุบลขอบคุณค่ะ เฮ้ยหาจริงจัง เตยจ้าเตย เก็บของก่อน ร้านหน้ามอเหมือนเขาแบบเลื่อนไปเลยอะพี่ อุดรค่ะ แสดงที่อุดรค่ะ แม่เพิ่งตื่นมาเบิ่งเตยล่าเออบางคนตื่นแต่นี่บ่ทันได้นอนเลยแม่ คือจั่งสิเป็นหวัดนำอากาศแบบเปลี่ยนแบบบางทีแบบ เจอแอร์เจอ อากาศร้อนสลับกันไปสลับกันมางง แต่คือหนูเห็นเขาไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานแล้วเพราะว่าหนูว่าสัญญาณมันน่าจะไม่ดี จักสิเก็บหยังก่อน ครับผม หนูเป็นคนที่ หนูรู้ว่าตัวเองไม่มีเสียงเพราะอะไร เพราะว่า หนูนอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่สนิท หลับบ่สนิทบัดนี้เวลานอนคือห่วงห่วงว่าย้านตื่นบ่ทันย้าน คือเขา เออ นอนระแวง พี่น้องเข้าใจบ่ว่ากว่าสิได้นอนแต่ละมื้อคือเก้าโมงสิบโมงเช้า แล้วคือบ่ายสามบ่ายสี่โมงต้องตื่นมาต้องต้องอาบน้ำแหละเพื่อที่จะ standby หรือถ้างานไหนแบบโอเคใกล้ แอนต้องแบบตื่นหกโมงคือยังไงมันก็ต้องตื่นก่อนอยู่ดี เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วมันก็เหมือนกับแบบร่างกายกับสิบ่โอเค เสียงมันก็ทำให้เสียงแบบ ทั้งฝุ่นทั้งสโมกทั้งไม่ได้นอน บวกกันไป ต่อให้กินน้ำมะนาวต่อให้ อะไรก็ตามแต่ก็ก็ไม่ได้ช่วยค่ะ จริงๆหนูหนูหนูรู้เพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่กับเสียงตัวเองมานานเหมือนกัน ก็เลยรู้ แต่ว่าถามว่าดูแลสุขภาพดีไหมก็ หนูว่าดีนะ ปีนี้ยังไม่ได้ป่วยเลย แล้วก็บ่ได้อยากป่วยเด้ แต่ว่าคือบอกบอกถึงว่าบ่ได้ป่วย ปกตินี่คือแบบต้องเป็นไข้ต้องเป็นนู่นเป็นนี่แล้วสินะ แต่ว่าอัน เนี่ยก็คือเนี่ย แก้แก้ปัญหาการนอนบ่หลับเนี่ยจั่งใด
พี่น้องยังหลาย
แก้ปัญหาการวิตกกังวลคือก็บ่รู้ว่ามันสิแก้ได้จั่งใดต่อให้กินยาเราก็ไม่อยากกินไหมอ่ะจั่งซี้นะ
เป็นแน่นอนแล้ว ที่ทีมงาน สาวน้อยมา
คือเนี่ยแหละคือการ
ภาคนี้สำหรับ
มันอธิบายไม่ได้ บางทีมันอธิบายไม่ได้ค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์
การที่ไม่มีเสียงมันมันมันเกิดหลายสาเหตุมากๆเลย แล้วก็เอ่อ
ถ้าพี่น้องเอ่ยล่ายาวยาวสละลา
ก็
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงแล้วก็ซีเรียส แต่ว่าแอนก็ซีเรียสเหมือนกัน เวลาที่แอนร้องเพลงอะไรไม่ได้ แต่ว่ากับแบบ มีวิธีเดียวก็คือหยุดแล้วก็นอนโดยที่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
โอ้ยในน้ำไหลที่มาน้ำตาน้องแต่เราอยู่ไปแต่เราต่อเรา ขาดผู้สาวแต่นี้หัวน้องแล้วมาแจ้งแต่ในมาสั่งทำลงได้เด็กคนแม่โอ้ยแม่ดูเขามา
ก็เลยเป็นแบบ
แอนดอกไม้บัดมาสองแต่ว่า
รับยากอ่ะพี่น้องมันสิรับยากจักหน่อย
เป็นบ่อน้ำตา
บ่อยากโพสต์บ่อยากโพสต์บอกมันก็ว่าเออแบบเดี๋ยวก็ดราม่านู่นนี่นั่นหลายอย่าง การเป็นไงมันยาก มันยาก คนเข้าใจอย่างง่ายแต่ว่าคนบ่เข้าใจก็ยาก เพราะฉะนั้นเฮ็ดอิหยังก็ได้ เพื่อที่จะให้แบบถูกดราม่าน้อยที่สุด เพื่ออะไรถูกด่าน้อยที่สุดจบ
ที่แล้วรักความเกิดฟ้าเกิดหัวเกิดเขา
อันนี้ก็เป็นเวลา
ถ้าจะ
เออนี่ไปล้าง
เป็นคนก็น้อยแต่มาเองจะเป็นคนไอ้คนแม่เลือกไปให้กูไม่บอกรักไม่ว่าขอมาไม่ต้องมาว่า เรื่องคนแรก
ร้อน ร้อนยันเช้า
อ้าวทั้งคืน
แล้วพาคนดูมานี่อาบน้ำแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดาวห้าสิบห้าสิบห้าร้อยห้าสิบดวง เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวแอนเอ่อจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมที่จะเต้ยลานะคะ
หมดแล้ว เพราะกระป๋องสเปรย์มันไม่มี
ขอบคุณทุกกำลังใจไหลซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามือเดี๋ยวมาไหลใหม่ สวัสดีค่ะห้าร้อย
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวมื้ออื่นมาไหลใหม่เด้อ
เอาอึ่งไก่ไปด้วยใช่ เอาไปอุ่น
วันนี้ก็คือแบบ
ไหนอุ่นไหน อุ่นอยู่เฮียน จะหมด บอเดอร์ ไอ้กิน เอานี่ไปเลยเนี่ยเออนี่ใช่แล้วก็อันนี้เอาไปเลยแล้วก็
ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
แล้วก็อันนี้เอา
ขอบคุณมากๆเลยที่เข้าใจ
เอาไปเลยค่ะ
มีโอกาสนี้มาบอกให้ฟัง
แล้วก็ส้มนะส้มนี้หลายๆวันแล้วก็ไปผัดให้แม่
ไปแล้วนะ